สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พบกับแสบคูณ2 Family นะคะ วันนี้แม่แสบก็ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เด็กๆเนาะวันนี้เป็นวันอีสเตอร์นะคะ เป็นวันไข่นะคะ หรือว่า Fête de Pâques นะคะของ ที่เบลเยียมเนาะแล้วก็อีกหลายที่นะคะ วันนี้แม่แสบจะ เอาไข่มาแอบเด็กๆเนาะแล้วก็ให้เด็กๆหานะคะ เพราะว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เด็กๆนะคะได้ เล่นเนาะแล้วก็ได้สนุกสนานนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปแอบไข่กันก่อนนะคะ ตอนนี้เด็กๆจะไม่รู้นะคะ ว่าแม่แสบจะแอบตรงไหนมั่งนะคะ ทุกคน ไปชมกันเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะ ทุกคนที่แม่แสบจะแอบซ่อนไข่นะคะ ก็เอาโล่งๆเนาะเพราะว่าเด็กๆจะได้หาได้นะคะ แล้วก็มีตามขอบรั้วตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาเป็น จุดนี้ก่อนนะคะ ทุกคนแม่แสบจะ ซุกไว้ตรงนี้เนาะโยนไว้ตรงนี้นะคะ เอาเป็นเพื่อนกันเนาะจะได้หาเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาบริเวณนี้นะคะ ซ่อนไว้ตรงนี้เนาะ ให้เด็กๆหา แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ จะได้ง่ายๆต่อเด็กๆนะคะ เวลาหาเนาะ นี่นะคะ เราซุกไข่กันต่อนะคะ ทุกคนนี่ใส่ไปตรงนี้ ใส่ไปตรงนั้นเลยค่ะ นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ วางไว้ตรงนี้ ง่ายๆนะคะ ให้เด็กๆหาเนาะพอได้ทำเป็นกิจกรรมให้ลูกๆเล่นนะคะ ทุกคน ตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ทำการซ่อนไข่นะคะเป็นที่เรียบร้อยนะคะซ่อนมิดมากเลยนะคะเห็นไหมคะเดินมาก็เห็นแล้วเนาะสำหรับเด็กๆนะคะจะได้ไม่ยากเนาะนะคะทุกคนแต่ก็จะสังเกตง่ายนะคะเพราะว่าที่ห่อช็อกโกแลตหรือว่าห่อไข่ของเรามันจะเป็นสีแดงสีเหลืองนะคะ ง่ายต่อเด็กๆเนาะ เดี๋ยวทีนี้แม่แสบจะไปเรียกเด็กๆมานะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้เนาะทุกคนนะ โอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะ เราจะให้เด็กๆมาหาไข่กันนะคะ วิ่งมาแล้วนะคะเด็กๆวิ่งมาแล้วนะคะเดี๋ยวหยุดก่อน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 เดี๋ยวแม่มีเกมให้เล่นรู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันบักไฟ
วันพักใช่ไหมแม่มีเกมให้เล่นนะ ตอนนี้แม่เอา ไข่ไปแอบไว้เดี๋ยวหนูสองคนต้องไปหานะคะเอานี่เป็นถุง
สูงของหนู
อันนี้ให้น้อง เชอรี่ใช้กล่องก็ได้หรือว่าลี่จะใช้ถุงอันนั้นก็ได้นะคะ โอเค ไข่จะอยู่บริเวณนี้นะคะ
เลิกกัน
ฮะ โอเคนะเดี๋ยวก่อนนะคะไข่จะอยู่บริเวณนี้นะไม่ไกลเนาะ
หนู
ใครหาได้ก็เก็บใส่ถุงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามานับกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะไป ห้ามทะเลาะกันนะห้ามทะเลาะกันนะ วิ่งหาเร็วๆเลยนะคะ เร็วๆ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 เร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว ใครหาได้ชนะเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว รู้สึกว่าจะมีเพื่อนมาร่วมเล่นด้วยนะคะเร็ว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  เร็วเร็วหาครบยังเร็วเร็ว เล่ถุงขาด เชลซีไม่แย่งพี่ไม่แย่งพี่ไม่แย่ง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 ไม่เป็นไรอันนั้นของชลดานะของชลดาโอเคโอเคหาครบยัง เชลซีไปหาทางนู้นหน่อยเชลซีไม่เก็บของลี่ ไปหาทางนู้นมีอีกเปล่า ถุงรั่วนะคะเก็บให้ดีนะคะหาให้ดีนะคะ เจอไหมเจอไหมเจอไหม หากันเลยนะเด็กๆโอ้ยหาใหญ่ แม่แอบดีมากเลยใช่ไหมเดินไปก็เห็นเลยใช่ไหมโอ้ยสนุกกันใหญ่เลยนะคะ ไหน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  หาเร็วๆหาเร็วๆหาเร็วๆเดี๋ยวซีได้ไหมเดี๋ยวดูชลดา
นี่หนูเจสี่อัน
โอ้ยเก่งมากเก่งมากเร็วๆเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆหาเจอไหมหาเจอไหม เจซีเห็นไหมนู่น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  ว้าย หาเจอไหมหาเจอไหม หาเจอนะหาทั่วนะ เจลี่เจอไหม เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ่ะ มีไหม หาเจอไหมหาเจอไหม
ยังไม่หมด
หา
หมดแล้ว
หมดยัง
ยัง
หมดยัง หาดูดีๆนะหาดูดีๆนะ
เจอแล้ว
หาดูดีๆนะจะตีเจออีกเหรอ หาดูดีๆนะมีอีกไหมมีอีกไหม
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
นั่นนั่นไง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 เก่งมากนะคะเด็กๆเก่งมากนะคะ หมดยังคะหมดยังโอ้ยอากาศลมแรงมากเลยนะคะหนาวนะคะ เห็นมีแดดอย่างนี้ก็หนาวนะคะทุกคน ครบยังคะ
แม่
หาหมดยังคะหาหมดยังหาหมดยัง
หมดแล้ว
หาหมดแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนมานี่ค่ะมายืนตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะมานับกันว่าใครจะได้เยอะกว่ากันนะคะใครได้เยอะคือผู้ชนะแล้วแม่จะมีของขวัญให้สำหรับผู้ชนะแต่สัญญาก่อนว่า
ห้ามงี่เง่า
ห้ามร้องไห้โอเคไหม การแข่งขันจะต้องมีแพ้มีชนะนะลูกเพราะว่ารางวัลแม่มีแค่หนึ่งรางวัลนะคะโอเคไหมเชลซีถ้าใครชนะก็คือชนะถ้าใครแพ้ก็ต้องยอมรับนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่จะให้ของขวัญแล้วเราก็แบ่งกันกินโอเคไหม
แค่
โอเคทีนี้เทกองเลยแล้วก็นับเอาไว้กองใกล้ๆกันชลดามานี่ อ่ะเชลซีนับของน้องก่อนนับของน้องก่อน อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29เอ้ย29
30
30
30
31
30 31
32 34
32ช้าๆ 33
33 34 33
34นะคะเชลซีได้34นะ
ยัง
ของกัส
ทอยแก๊ส
ชี้ไปเอาถุงมาซักปิวไปโน่นแล้ว
นี่ ของลี่ด้วย
โอเคอ่ะต่อไปเรามาดูของชลดานะคะโอ้ยนะคะ
1
1 2ช้าๆ
2 3
3 4 5
4 5 6
6
7
7
8
8
9
9
10
10
11
11
12 13 14 15
4 15 16 17 18 19หยุด20หยุดนับ
16 17 18
เอาคนเดียว20แล้วเอา
20, 21,
21
22,
22 23
23, 24, 25,
24 25
26, 27,
26 27
28,
28 29
29, 30,
30
31,
31
32, 33, 34, 33, 34, 35,
32 33 34 35
35, 36, 37, 38, 39,
36 37 38 39 40 41
41, 42,
42
43,
43 44 45นะคะเย้
44, 45.
ตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้วเป็นใคร ชลดานะคะชลดาได้มากที่สุดนะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวแม่มีของขวัญมอบให้นะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เจสซี่ด้วยเย้
เดี๋ยวมีของขวัญมอบให้นะ
เจสซี่ชนะด้วย ไม่ร้องเลย
นี่นะคะทุกคนและนี่ก็เป็นของขวัญเนาะที่จะมอบให้กับผู้ชนะในวันนี้นะคะคือเชอรี่นะคะเป็นไข่นะคะอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปมอบรางวัลให้ผู้ชนะกันนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามามอบของขวัญให้ผู้ชนะกันเลยนะคะว้าวนะคะโอเคยินดีด้วยนะคะเชอรี่
แต่ว่าหนูจะแบ่งให้น้องกินด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องแซ่บคุณสองแฟมิลี่ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะ